สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ HereHuad Channel อีกแล้วกับช่วงฮวดจัดให้ มาดู ID แรกครับ ชาบี้อลอนโซบวก6ของน้อง ตองธัญญา มา เอาไปไว้เป็นผู้รักษาประตูก่อนครับตามสูตร บวก6ตัวแรกของวันครับ ตัวแรกของวัน ID แรกเลย 6 ที 1 2 3 4 5 6 ไปครับ ตัวแรกติดเถอะ เมื่อวานฟอร์มเรียกว่าห่วยมาก วันนี้ขอแก้ตัวครับ ตัวแรก โอ้ย ฟอร์มแย่เหมือนเดิม ขอโทษด้วยครับผม มาครับ ID ที่2 โรบินฟานเพอร์ซี่ของน้องเปเล่เวสแดง มั้ง มา บวก6 6รอบเหมือนเดิมครับ ตัวที่2 1 2 3 4 5 อีกครั้งเดียว 6 แล้วก็ไป โอ้โห 2ตัวแล้ว ขอโทษด้วยนะครับ น้องเปเล่เวสแดง ID ที่3ครับ มาให้ตีบวก3ตัวครับ ตัวแรกเลย เคอร์ซาวะเหรอ อ่านไม่ออกครับ น่าจะใช่นะ 6ทีเหมือนเดิม 1 ถ้าครั้งนี้ไม่ติดจะไม่ใช้แล้วครับ สูตรนี้ 2 3 4 5 แล้วก็ 6 ไป 6 ตัวแรกของวันเถอะ มา เฮ้ย ฟอร์มตกว่ะ เมจิเอิมมันโหดร้ายอย่างงี้ มา ต่อไป นิโคลัส ไกตันครับ โอ้ย ติดสักตัวเฮ้ย ฟอร์มตก ฟอร์มตก มา ตัวแรกของวัน มึงไง เฮ้ย ตัวสุดท้ายแล้วว่ะ โรมันโยลี่ครับ อเลซิโอ โรมันโยลี่ บวก6 ขอเฮ้อตัวนี้ติดนะ กู้หน้ากู้ตาให้กันบ้างเนาะ เนาะ มา ตัวแรกของวันต้องเป็นมึง อเลสซิโอ โรมันยูริ มา เฮ้ย ติดแล้วโว้ย ฟอร์มมาแล้ว ขอบคุณน้อง Good LPC ด้วย
มา ตัวสุดท้ายครับ แฟรงค์แลมพาร์ดบวก6แมนซิตี้ full team ครับกำลังเป็นจ่าฝูงเลย ฟอร์มกำลังโหด แต่ต้องเจอกับแมนยูซะด้วย จะเป็นยังไง ช่างมัน วันนี้มาตีบวกมันก่อน มา มูลค่า 4,800,000 นี่ก็น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วครับ ของวันนี้ เพราะมันจะเที่ยงคืนละ 6 ที 1 2 3 4 5 อีกครั้งเดียว 6 ไป ตัวสุดท้ายฮะ ติดไป โอ้ย เครียด เครียดมาก ขอโทษนะครับ น้อง FC Sun Galaxy